รู้หรือไม่ ปลาแซลมอนที่คุณกิน อาจไม่ใช่ปลาแซลมอนจริง ๆ หลายคนคิดว่าแซลมอนต้องว่ายทวนน้ำข้ามภูเขาเพื่อวางไข่ ใช่ครับ แต่นั่นคือแซลมอนธรรมชาติ ซึ่งหายากและราคาแพงมาก แต่แซลมอนที่เรากินกันส่วนใหญ่ เป็นแซลมอนเลี้ยงในฟาร์ม จากนอร์เวย์ ชิลี หรือญี่ปุ่น ที่น่าทึ่งคือ เนื้อสีส้มของมันไม่ใช่สีธรรมชาติ ตามธรรมชาติ แซลมอนจะกินกุ้งฝอยหรือแพลงก์ตอนทะเล ที่มีสารสีแดงชื่อว่าแอสตาแซนทิน สารนี้ถูกสะสมในกล้ามเนื้อ จนทำให้เนื้อปลาเป็นสีส้มอมแดง แต่แซลมอนเลี้ยงไม่ได้กินอาหารธรรมชาติแบบนั้น ผู้เลี้ยงจึงต้องเติมแอสตาแซนทินสังเคราะห์ลงไปในอาหาร เพื่อให้เนื้อยังคงมีสีส้มเหมือนปลาป่า แล้วรู้ไหมว่าปลาดิบแซลมอนในญี่ปุ่นเพิ่งเริ่มฮิตเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเท่านั้น ก่อนหน้านั้นคนญี่ปุ่นไม่กิน เพราะมองว่าแซลมอนคาวและมีพยาธิแซลมอนอร่อยไหม แน่นอน แต่ครั้งหน้ากินแล้วอย่าลืมคิดถึงเบื้องหลังสีส้มนี้ด้วยนะครับ